สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านนายหัวเกียรตินะครับ อยู่ที่ชุมชนบ้านวังเนียงเทศบาลเมืองพัทลุง เดี๋ยวไปดูการบำบัดเขาจะบำบัดอะไรกันเดี๋ยวค่อยดูนะครับ มันมีการบำบัดกายภาพหรือยังไงเดี๋ยวค่อยดูกัน สวัสดีครับนายหัวเกียรติครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเช้านี้ทำอะไรกันครับ
อ๋อวันนี้เขามาสาธิตในเรื่องของสุขภาพ นะ <coughs> ครับใช้เครื่อง คล้ายๆเป็นคลื่นแม่เหล็กนะครับแล้วสามารถจะไป ปรับเรื่องของการไหลเวียนโลหิตนะครับการไหลเวียนโลหิตดีเมื่อการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นนะครับสุขภาพโดยส่วนรวมก็ดีขึ้นคนที่เป็นเส้นเลือดขอดนะครับ สามารถจะหายได้นะฮะภายใน2-3
ครับ
ครั้งที่เขานั่งครั้งละ30 นาทีนะครับผมก็เพิ่งได้รู้จักนะเขามาสาธิตได้ดูครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ2 วันที่แล้วแล้ว <coughs> วันนี้เขาก็เชิญทีมงาน มาดูการสาธิตการ ปรับสภาพการไหลเวียนโลหิตในร่างกายปรับสมดุลนะฮะปรับสมดุลโดยใช้เครื่องไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับข้างบน
ครับเดี๋ยวไปดูนะครับตอนนี้ผอ.สุคนกำลังเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับ
นะฮะ เราไป ครับ
เมื่อกี้ผมเสร็จแล้วครับ
เราลองไปดูตัว ครับผม
รู้สึกดีคล่องตัวนะครับ เลือดเหมยหมุนเวียนทดลองแล้วเมื่อกี้ทดลองนี่เสร็จหมาดๆเลยนะครับ
เอาเพียไปทดลองแล้วเมื่อกี้โอเคดีขึ้น โอเค ครับ
ครับเดี๋ยวจะผมพาเข้าไปดูนะครับเชิญครับเชิญครับนี่เจ้าหน้าที่เข้ามาด้วยนะครับ
เชิญ ครับ
หลายคนนะครับ มากันกี่คนครับ
ตอนนี้สี่คนค่ะ
ตอนนี้
เดี๋ยวท่านผู้นำกำลังจะตามมานะคะ
ตามมา
ค่ะ เบอร์หนึ่งของบริษัทกำลังตามมาคะเดี๋ยว 10 โมงนะคะ
ครับผม่ ครับ
เจอกัน
10 โมงถ้าท่านฟังรายการนี้อยู่เดี๋ยวมาได้เลยนะครับ ที่บ้านนายหัวเกียรติ
ไม่
ชุมชนบ้านวังเนียงนะครับ
แกเป็นหน้าเลย
ตอนนี้ผอ.สุคนกำลังเป็นพรีเซนเตอร์ทำอยู่นะครับ
เมื่อตีบตันในอวัยวะที่สำคัญเช่น
นะครับ นี่ครับ
หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจและสมอง ทำให้เป็นโรคที่หัวใจขาดเลือด
ถ้าท่านสนใจนะครับดูคลิปนี้แล้ว
สมองขาดเลือด
ไม่เกินเที่ยงวันนี้ท่านมาได้เลยนะครับแล้วต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยติดตาม
ส่งผลให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตพิการความจำเสื่อม มีแหล่งพาหะนำโรค
รายการของผมกันแล้วกันนะครับ วันนี้
กล้ามเนื้อเล็กตีบตลอดจนเสียชีวิตได้
ผู้นำจากกรุงเทพจะลงมาอธิบาย
นี้ลาย
นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปที่2กันแล้วกัน
ว่าเด้า ภาพและประสิทธิ
ครับวันนี้อาจารย์ทวีนวลเรืองนะครับ
ครับผม ครับ
เจ้าของเกษตรตัวอย่างก็มาด้วยวันนี้เอากาแฟมาเลี้ยง
สวนเกษตรประยุกต์วันนี้เราจะมาเรื่องสุขภาพกัน
ประยุกต์
คนที่สุขภาพไม่ดีวันนี้เพราะเลือดลมมันไม่ค่อยสมบูรณ์วันนี้เรามาดูเลือดกัน
อะไรเอ่ยเล่าหน่อย ครับมาดูกันนะครับ
มีเครื่องนะมีเครื่อง
ครับเมื่อกี้ผมทดลองแล้วนะครับใช้ไปแล้วนะครับ
โอเค
ตอนนี้อาจารย์ทุกคนกำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดติดตามกันแล้วกันขอบคุณอาจารย์ทวี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วขอบคุณนายหัวเกียรติขอบคุณทีมงานนะครับ ที่ลงมาดูแลสุขภาพในชุมชนของเทศบาลเมืองพัทลุง ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ